ครับวันนี้อีกหนึ่งลำนะครับ มา TMAX ห้าหกศูนย์ มาติดท้ายไฟฟ้า นะครับ ระบบ auto lock มีแบรนด์เดียวในโลกนะครับ
Okay.
ตอนนี้เราทำส่งออก แปด ประเทศแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าใส่ท่อสูตรนะครับ อันนี้สูตรของเราเองนะครับ เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์ลูกค้าอีกทีนึงว่าเป็นยังไง เรื่องเสียงไม่ต้องกลัวครับ เพราะกว่าแบรนด์นอกแน่นอน เรื่องวิ่งก็รับประกันครับ วิ่งกว่าแบรนด์นอกแน่นอนครับ คนไทยทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ อ่าแล้วเรามาดูท้ายไฟฟ้ากันก่อนนะครับ สวิตช์จะอยู่ที่แฮนด์นี้นะครับ อ่า เปิดสวิตช์ อ่า อันนี้เปิดกด ไฟเขียวจะโชว์นะครับ ท้ายจะเปิดออกนะ ตบไม่ลงนะครับ เพราะระบบ auto lock ล็อกไว้แล้วนะครับ อ่า กดปิด อ่า ปิดแล้วนะครับ อ่า เหมือนเดิมครับ auto auto lock ก็ล็อกไว้แล้วนะครับ งัดไงก็งัดไม่ออกนะฮะ ดูนะฮะ ว่าเราโยกขนาดนี้ไม่มีหลุดนะครับ เรื่องความแข็งแรงไม่ต้องกลัวนะครับ ข้างในนี้ ตรงรุ่นเลยนะครับ ใส่เป๊ะนะฮะ เห็นฮะ เรียบ โอเค เรามาฟังเสียงท่อกันนะครับ รอบต้นจะออกนุ่มๆนะครับ แต่ว่าพอรอบปลายเนี่ย จะ ดุดันนะครับ ก็รถรุ่นนี้มีปัญหาเรื่องเวลาวิ่งไปแล้วก็ รถที่จะเปลี่ยนเลนอ่ะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เวลาเปลี่ยนเลนมากระทันหันเราก็จะหลบไม่ทันเกิดอุบัติเหตุนะครับ ให้มีเสียงหน่อยๆเนี่ยกำลังเพาะนะครับ เพื่อให้รถที่จะเปลี่ยนเลนเนี่ยได้ยินเสียงว่าเรารถเรามานะครับ แต่ไม่ได้โวยวายจนน่าเกลียดนะครับ อันนี้เสียงเพาะครับ เดี๋ยวเราเราคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่ง โอเคครับ แล้ววันนี้เรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ สวัสดีครับเล้งครับ เป็นไงครับ
ไม่รู้อะแต่อารมณ์แบบดีมากคือ ท่อผมไม่คิดมันจะออกมาดีขนาดนี้ ไม่รู้แต่ผมเคยได้ยินอาคานี่เพราะอาคา
เพราะกว่าไหมครับ
เพราะกว่าครับแล้วรอบขึ้นหน่อยเดียวเองคือรถแบบวิ่งไหลแบบไหลไปเลยอะ
ทะยานเลย
ใช่ แบบถูกใจมาก
เสียงก็เพราะรถก็วิ่ง
<laughs> ใช่ครับคือมันไม่ได้หนวกหูไม่ได้มันนุ่มแล้วแน่นออกเป็นเป็นลูก
แล้วราคาแรงไหมพี่
ๆราคาโอ้โหเก็บตังค์ของซื้อแบรนด์นอกไปใช้อย่างอื่นเนี่ย
ถูก
<laughs> ซื้อนี้เดียว
ถูก ถูกกว่าเยอะ
<laughs> ถูกกว่าเยอะครับ
คุณภาพก็เหนือกว่า ท่อเราเป็นระบบปิดนะครับ มันก็เลยเสียงเพราะนะครับ แล้วยายแก้วก็ทน
ยังถูกใจอยู่เลย
ถูกใจนะครับ แล้วท้ายสั้นเป็นไงพี่
ไททันก็โอ้โหสวยดีครับ ไม่ไม่ไม่ได้อวยกันนะแต่มันดูแล้วเข้าสัดส่วนดี
เข้า สัดส่วนได้นะครับ
ใช่ครับ คือรถรถดูหล่อขึ้นเลยใส่ใส่เบรกคือจบแล้วเลย
อืม หล่อทันตาใช่ไหมฮะ ถ้ามองจากด้านข้างนี่หล่อเลยนะครับ เนี่ย การที่จะเดิน ท่อที่ดีครับมันจะต้องขึ้นไปกับแนวเฟรมนะครับเนี่ยสังเกตนะครับเราจะขึ้นพร้อมกับแนวเฟรม ซึ่งมันจะดู balance กับรถมากที่สุดแล้ว บางบางที่ผมเห็นทำตกลงมาก็น่าเกลียดสูงไปก็ไม่สวย มันต้องพอดีพอดีอย่างนี้ครับถึงจะสวย นะฮะอันนี้ก็ฝากให้เป็นข้อคิดกันนะครับ นะและด้านด้านหลังเนี่ยเรามองดีๆนะครับท่อจะต้องไม่ออกมานอกรถเกินไปแล้วก็ไม่เข้าไปข้างในเกินไปต้องอยู่ระดับแนวเดียวกับตัวรถ จะดูหล่อมากครับขับตามหลังมานี่จะดูหล่อเลยนะครับ ครับ อ่ายังไง อ่าเฮียเฮียเล้งมีอะไรติชมไหมครับ
ไม่มีครับมีแต่ของดีๆดีครับดีมาก
บริการดีไหมครับ อืมไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับไงก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดกระดิ่ง นะครับให้กับแบรนด์เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำผลิตงานดีๆออกมาให้กับชาวสองล้อใช้งานต่อไปนะครับ ไงก็ฝากอีกหนึ่งคลิปนะครับขอบคุณครับ